สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในเนื้อหาของบทที่สองเรื่องเศษส่วน ในหัวข้อการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ ครูจะเน้นเรื่องเศษส่วนก่อนนะคะ ซึ่งจะอยู่ในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอนโดยคุณ Kru.kai-titima คล้ายชมค่ะ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ ในหัวข้อเศษส่วน มีจุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ นักเรียนสามารถเรียงลำดับเศษส่วนได้ค่ะ การเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ มีหลักการก็คือ หนึ่ง ให้เปรียบเทียบทีละคู่ แล้วค่อยเรียงลำดับจากมากไปน้อย หรือจากน้อยไปมากตามที่โจทย์กำหนดค่ะ สอง ใช้วิธีการเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษหนึ่งส่วนสองและหนึ่ง โดยจะต้องเขียนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ สาม ใช้วิธีทำให้ตัวส่วนของเศษส่วนทุกจำนวนให้เท่ากัน หรือการหาครณ.ของตัวส่วน แล้วจึงทำการเปรียบเทียบตัวเศษ จากนั้นจึงเรียงลำดับ แต่ถ้ามีจำนวนคละ วิธีนี้เราจะต้องเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนะคะ เรามาช่วยกันเรียงลำดับเศษส่วน เศษสามส่วนสิบ เศษเจ็ดส่วนแปด เศษหนึ่งส่วนสี่ และเศษสองส่วนห้า โดยเรียงลำดับจากน้อยไปมากกันนะคะ วิธีที่เราจะใช้ในข้อนี้ก็คือการเปรียบเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสอง เศษหนึ่งส่วนสองในที่นี้ก็คือครึ่งหนึ่งของตัวส่วน นั่นหมายความว่าเราจะต้องหาก่อนว่าครึ่งหนึ่งของส่วนคือเท่าไหร่ แล้วนำตัวเศษไปเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งของส่วนค่ะ มาดูกันนะคะ เราเปรียบเทียบเศษสามส่วนสิบกับเศษหนึ่งส่วนสอง หมายความว่าตัวส่วนแบ่งเป็นสิบส่วน ครึ่งหนึ่งของส่วนก็คือเลขห้า จากนั้นเรานำเศษซึ่งคือเลขสามมาเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งของส่วนก็คือเลขห้า เราจะได้ว่าสามน้อยกว่าห้า นั่นหมายความว่าเศษสามส่วนสิบจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ มาดูเศษส่วนต่อไปนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่เทียบกับครึ่งหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนสองหมายความว่าตัวส่วนแบ่งเป็นสี่ส่วน ครึ่งหนึ่งของส่วนก็คือเลขสองนำตัวเศษซึ่งเป็นเลขหนึ่งมาเปรียบเทียบกับครึ่งหนึ่งก็คือเลขสอง จะได้ว่าหนึ่งน้อยกว่าสอง นั่นหมายความว่าเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ มาดูเศษส่วนต่อไปกันนะคะ เศษสองส่วนห้า เทียบกับครึ่งหนึ่งก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง หมายความว่าตัวส่วนแบ่งเป็นห้าส่วน ครึ่งหนึ่งของส่วนก็คือ สองจุดห้า จากนั้นนำตัวเศษก็คือสองมาเปรียบเทียบกับ สองจุดห้า เราจะได้ว่าสองน้อยกว่า ส องจุดห้า หมายความว่าเศษสองส่วนห้าน้อยกว่าครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ มาดูเศษส่วนสุดท้ายนะคะก็คือเศษเจ็ดส่วนแปดเทียบกับเศษหนึ่งส่วนสองหมายความว่าตัวส่วนแบ่งเป็นแปดส่วน ครึ่งหนึ่งของส่วนก็คือสี่ จากนั้นนำตัวเศษก็คือเจ็ดมาเปรียบเทียบกับสี่ เราจะได้ว่าเจ็ดมากกว่าสี่ นั่นหมายความว่าเศษเจ็ดส่วนแปดมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ จากที่เราช่วยกันคิดเมื่อกี้เรามาเขียนต่อในวิธีทำนะคะเราจะได้ว่าเศษสามส่วนสิบเศษหนึ่งส่วนสี่และเศษสองส่วนห้า น้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง แต่ในขณะที่เศษเจ็ดส่วนแปดมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นั่นหมายความว่ายังไงคะหมายความว่าเศษเจ็ด เจ็ดส่วนแปดมีค่ามากที่สุด ดังนั้นเราก็จะไปทำการเปรียบเทียบ เรียงลำดับเศษหนึ่งส่วนสี่เศษสองส่วนห้าและเศษสามส่วนสิบกันค่ะ เมื่อกี้เราได้แล้วนะคะว่าเศษเจ็ดส่วนแปดมีค่ามากที่สุดเก็บไว้ก่อนนะคะเราจะมาทำการเปรียบเทียบเศษสามส่วนสิบเศษหนึ่งส่วนสี่และเศษสองส่วนห้ากันค่ะ โดยทำตัวส่วนให้เท่ากันทุกจำนวนนั่นก็คือเราต้องไปหาครณของตัวส่วนก็คือสิบ สี่และห้า เรามาคิดกันนะคะการหาครณครูขอใช้วิธีการหารสั้นค่ะ หาดูซิว่าอะไรนำมาหารเลขอย่างน้อยได้สองตัว ครูนำเลขห้ามาหารนะคะห้าหารสิบได้สอง ห้าหารสี่ไม่ได้เขียนสี่คงไว้ค่ะห้าหารห้าได้หนึ่ง จากนั้นจะมีเลขที่หารได้อีกก็คือเลขสองค่ะสองหารสองได้หนึ่ง สองหารสี่ได้สองและสองหารหนึ่งไม่ได้เขียนหนึ่งลงมา จากนี้จะเห็นว่าไม่มีเลขอะไรหารกันได้แล้วนะคะนอกจากเลขหนึ่ง ก็เสร็จสิ้นการหาครณค่ะ จากนั้นมาหาว่าครณคืออะไรก็นำห้ากับสองซึ่งเป็นตัวหาร มาคูณกับ หนึ่ง สอง หนึ่งซึ่งเป็นผลหาร มีค่าเท่ากับยี่สิบ นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำ สิบ สี่ และห้าเท่ากับครณก็คือยี่สิบนั่นเองค่ะ จากนั้นเรามาทำกันที่เศษส่วนแรกนะคะคือเศษสามส่วนสิบ ทำส่วนสิบให้กลายเป็นครณก็คือยี่สิบ โดยนำเลขมาคูณนะคะสิบคูณ อะไรได้ยี่สิบ สิบคูณสองค่ะได้ยี่สิบ นำสองไปคูณทั้งเศษและส่วนเราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น หกส่วนยี่สิบ มาดูเศษส่วนที่สองนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ทำสี่ให้เท่ากับครณก็คือยี่สิบ ก็นำเลข ห้ามาคูณทั้งเศษและส่วนเราจะได้เศษส่วนใหม่เป็น ห้าส่วนยี่สิบ สิบ ต่อไปทำเศษสองส่วนห้า ทำให้ส่วนห้ากลายเป็นยี่สิบโดยการคูณด้วยเลขสี่ทั้งเศษและส่วน เราจะได้เศษส่วนใหม่เป็นแปดส่วนยี่สิบ จากนั้นเรานำเศษส่วนที่เราแปลง มาเปรียบเทียบเรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ เราจะได้ว่าเศษส่วนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ ห้าส่วนยี่สิบ มากกว่าห้าส่วนยี่สิบก็คือ หกส่วนยี่สิบ และจำนวนที่มากที่สุดในตอนนี้ก็คือแปดส่วนยี่สิบ ซึ่งทั้งเศษส่วนทั้งสามจำนวน เราแปลงมาจากเศษส่วนอะไรบ้าง เราก็ต้องกลับไปเขียนเศษส่วนเดิมนะคะ เศษห้าส่วนยี่สิบ แปลงมาจากเศษ หนึ่งส่วนสี่ เศษหกส่วนยี่สิบ แปลงมาจากเศษสามส่วนสิบ และแปดส่วนยี่สิบ แปลงมาจากเศษสองส่วนห้า ตอนนี้เราเรียงลำดับได้แล้วนะคะ จากน้อยไปมากในเศษส่วนทั้งสามจำนวน เรายังมีเศษเจ็ดส่วนแปดเก็บไว้นะคะ ดังนั้นเราเอามารวมกันค่ะ เราจะได้ว่าเมื่อเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากก็จะได้ เศษหนึ่งส่วนสี่ เศษสามส่วนสิบ เศษสองส่วนห้า และจำนวนสุดท้ายก็คือเศษเจ็ดส่วนแปดนั่นเองค่ะ เรามาช่วยกันเรียงลำดับเศษส่วนกันอีกหนึ่งข้อนะคะ เรามาเรียงลำดับเศษแปดส่วนสิบห้า เศษเจ็ดส่วนสิบสอง เศษสองส่วนสาม โดยเราจะเรียงจากมากไปน้อยกันค่ะ วิธีในข้อนี้จะใช้ทำให้ตัวส่วนเท่ากับครนนะคะ นั่นคือเราจะต้องหาครนของ สิบห้า สิบสอง และสาม เรามาช่วยกันหานะคะ เราจะใช้การหารสั้นค่ะ เรามาดูว่ามีเลขอะไรที่หารทั้งสามจำนวนลงตัว นั่นก็คือเลขสามค่ะ สามหารสิบห้าได้ห้า สามหารสิบสองได้สี่ และสามหารสามได้หนึ่ง ห้า สี่ และหนึ่ง ไม่มีเลขอะไรที่หารลงตัวได้แล้วนอกจากเลขหนึ่ง ดังนั้นเสร็จสิ้นการหาครนค่ะ เราจะได้ว่าครนของ สิบห้า สิบสอง และสาม ก็คือเลข สาม เลขห้า เลขสี่ และเลขหนึ่ง คูณกัน ผลคูณมีค่าเท่ากับ หกสิบ หมายความว่าเราจะต้องทำตัวส่วนก็คือ สิบห้า สิบสอง และสาม ให้กลายเป็น หกสิบ เริ่มกันเลยนะคะ แปดส่วนสิบห้า ทำยังไงให้ สิบห้า กลายเป็น หกสิบ ก็คือนำเลขมาคูณ เลขที่นำมาคูณแล้วได้ หกสิบ ก็คือเลขสี่ นำไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ แปดคูณสี่ ได้เท่ากับ สามสิบสอง ตัวส่วนเป็น หกสิบ ต่อไป เศษเจ็ดส่วนสิบสอง ทำตัวส่วน สิบสอง ให้กลายเป็น หกสิบ โดยการนำเลข ห้า มาคูณ เจ็ดคูณห้า ได้ สามสิบห้า ตัวส่วนก็เป็น หกสิบ ต่อไปเศษส่วนสุดท้ายก็คือเศษสองส่วนสาม เราทำตัวส่วนสามให้กลายเป็นหกสิบโดยการนำเลขยี่สิบมาคูณ สองคูณยี่สิบได้สี่สิบ ตัวส่วนก็เป็นหกสิบนะคะ จากนั้นเรานำเศษส่วนที่เราได้จากการคูณมาเปรียบเทียบค่ะ เพราะเราได้ตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็เปรียบเทียบที่ตัวเศษนะคะ โดยการเรียงจากมากไปน้อย เศษส่วนที่มีค่ามากที่สุดในตอนนี้ก็คือ สี่สิบส่วนหกสิบ รองลงมาคือ สามสิบห้าส่วนหกสิบ และตัวที่น้อยที่สุดก็คือ สามสิบสองส่วนหกสิบ แต่เศษส่วนนี้มันเกิดจากเศษส่วนที่เราแปลงมาใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไปดูกันค่ะ ว่าเศษ สี่สิบส่วนหกสิบ เกิดจากเศษ สองส่วนสาม เศษ สามสิบห้าส่วนหกสิบ เกิดจากเศษ เจ็ดส่วนสิบสอง และเศษ สามสิบสองส่วนหกสิบ ก็เกิดจากเศษ แปดส่วนสิบห้า ดังนั้นเมื่อเราเรียงลำดับจากมากไปน้อย เราก็จะได้เป็นเศษ สองส่วนสาม เศษ เจ็ดส่วนสิบสอง และเศษ แปดส่วนสิบห้า ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะ อยู่ในรูปของ Live Worksheet เช่นเดิมค่ะ ในเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนและจำนวนคละ ในหัวข้อเรื่องเศษส่วนนะคะ มีลักษณะดังนี้ค่ะ นักเรียนค่อยๆทำนะคะ ทำลงในกระดาษก่อนก็ได้ แล้วค่อยนำตัวเลขมาเติม แล้ววันนี้ครูมีคีย์โค้ดให้ รวมถึงครูมีอีเมลให้สำหรับนักเรียนที่จะส่งมาให้ครูทางอีเมลนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็สวัสดีค่ะ